ชีวิตไม่ตกต่ำถ้าทำแบบนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะ เลิกฟังเรื่องลบทั้งปวงค่ะ เพราะเรื่องลบไม่เคยสร้างพลังให้ใครค่ะ มีแต่คนเจ็บป่วยล้มตายร่างกายสังขารไม่ work ค่ะ ดังนั้นเลิกมันไปเลยค่ะ สิ่งที่สองค่ะ คือเลิกซ่องสุมนินทาค่ะ เพราะยิ่งเรานินทาคนอื่นมากเท่าไหร่ในฐานะที่ผ่านประสบการณ์การนินทามาก่อน ชีวิตเรายิ่งจมดิ่งมากเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่ามันไม่ work สุดๆค่ะ สิ่งที่สามค่ะ บอกเลยนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะ ถ้าคุณนะคะไม่อยากตกต่ำนะ นั่นคือการสร้างพลังบวกทั้งความคิดแรงกายแรงใจและการกระทำของคุณ เพราะยิ่งคุณกระทำการบวกมากเท่าไหร่ชีวิตคุณยิ่งเปลี่ยนแปลงและดึงดูดเรื่องราวดีๆ มากเท่านั้น วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยบวกแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่าคุณลองบวกขาดค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะทำดูค่ะ มันเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดเพราะไม่ได้จ่ายเงินใดๆเลย แค่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตานะคะ คลิกโปรไฟล์ดูคลิปฟรีค่ะ